สวัสดีค่ะ มาพบกับสุฟลาอีกครั้งนะคะ วันนี้สุฟลาก็จะพามานะคะ วิเคราะห์นะคะไสยศาสตร์กับการสืบนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งคดีน้องชมพู่สุฟลาก็ เขาเรียกว่า list ออกมาแล้วนะคะ ตกผลึกนะคะ ถ้าเป็นสมมติฐานนะคะ สมมติฐานก็คือเราเชื่อว่าเขาลักพากันไปในขบวนการไสยศาสตร์ พาไปทำพิธีดังต่อไปนี้ 1 กุมารพราย 2 น้ำมันพราย หมากินความคิด แล้วก็ 3 ตัดเหล็กไหลนะคะ ซึ่งคุณสมบัติในตัวน้องเนี่ยสามารถทำได้ 3 พิธีนี้นะคะ ทีนี้เราจะไปดูนะคะว่าไสยศาสตร์กับการสืบ โซฟาราเคยพูดว่าเนี่ยไสยศาสตร์มันมี part หนึ่งนะคะที่สามารถเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยมาพิสูจน์ได้ทุกอย่างนะคะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราจะไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์กันเลยค่ะนะคะว่ายังไงนะคะโอเค เราจะพูดกันในหมวดก็คือเนี่ย เราเชื่อนะคะ เรามีความเชื่อสมมติว่าเราเชื่อว่า ถ้าเอาเส้นผมแล้วไปทำแบบนี้แบบนี้ มันก็จะสามารถตัดเหล็กไหลอะไรได้ถูกต้องไหมคะ นั่นคือความเชื่อ ความเชื่อถ้าเราเอาไปเทียบนะคะกับโหมดอันนี้ เราจะแยกเป็น2โหมดไสยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ นะคะ ความเชื่อเราเชื่อว่าเอาน้องไปทำพิธีต่างๆ ความเชื่อพิธีต่างๆ เรื่องต่างๆนะคะ เกี่ยวกับไสยศาสตร์ เราเชื่อว่า เด็กสามารถเอาไปตัดเหล็กไหล ความเชื่อเรื่องต่างๆ มันก็เทียบเท่ากับสมมติฐาน การตั้งสมมติฐานของวิทยาศาสตร์ก็คือเราเชื่อว่านอกโลกยังมีดาวฤกษ์อีกเยอะ นี่คือความเชื่อ ความเชื่อมันก็จะเทียบเท่ากับหมวดสมมติฐานนะคะ สมมติฐาน ในหมวดของวิทยาศาสตร์ ทีนี้พอเชื่อแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของไสยศาสตร์ก็จะต้องมีพิธีกรรมก็คือการลงมือทำเราเชื่อแล้วสมมติว่าเราเชื่อทำพิธี กระบะกระทงสามเหลี่ยมแล้วชีวิตจะดีขึ้น เราก็จะต้องไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้าง แล้วก็เอาไปทำคือการลงมือทำนะคะ พิธีกรรมหรือการลงมือนะคะ พิธีกรรม ลงมือปฏิบัติ เทียบเท่าบัญญัติยานในหมวดในศาสตร์ของวิทยาศาสตร์ก็คือการทดลองนั่นเองค่ะ นะคะ เห็นชัดไหมคะทีนี้หมวดนี้แหละค่ะจะสำคัญ เพราะเรื่องนี้เราเชื่อในพิธีกรรมเราทำแล้ว ผลเป็นอย่างไร เรื่องไสยศาสตร์บอแบบแบงค์ค่ะ เพราะว่าอะไรมันเป็นความเชื่อที่มันแบงค์ ต้นน้ำปลายน้ำมันสมดุลกันถูกต้องไหมคะในเมื่อมันมี ความ เป็นไปได้ยากผลที่จะออกมาก็ เปอร์เซ็นต์ที่จะออกมาให้บอกไม่ได้แต่วิทยาศาสตร์นะคะเราเชื่อว่านอกโลกเรานี่ในจักรวาลเนี่ยไม่ได้มีเพียงดาวฤกษ์เนี่ยแค่โลกเราใบเดียวเพราะฉะนั้นเขาก็สร้างเครื่องโน่นนี่นั่นบินออกไปเสร็จแล้วทดลองบินออกไปเจอไหมเจอค่ะ นะคะเพราะว่า วิทยาศาสตร์มันคือการสังเกต เห็นจากสิ่งรอบตัวนะคะ ไม่ได้จินตนาการ จากแหล่งที่มาที่ไม่มีตัวตนอันนี้มันจะต่างกันทีนี้ไสยศาสตร์กับการสืบนะคะเราก็จะ เอา part ของพิธีกรรมนี่แหละค่ะมาสืบนะคะเพราะว่ามันมีการลงมือกระทำนั่นเองนะคะทุกอย่างมีการ ลงมือทำ เชื่อแล้วลงมือทำ พอลงมือทำเราก็จะรู้ว่าเขา มีศาสตร์มีความเชื่อนะคะก็จะมีกฎต่างๆต้องเตรียมของแบบนี้ฤกษ์นี้วันนี้เวลานี้ลักษณะแบบนี้อะไรแบบนี้ เราสืบจากกฎและแนวทางการปฏิบัติของเขานั่นเองนี่คือไสยศาสตร์กับการสืบมันแตกต่าง กับเรื่องที่บอกว่า สโลแกนหรือวลีที่พูดว่าความเชื่อ เรื่องไสยศาสตร์มันไม่สามารถพิสูจน์ได้ใช่ค่ะ ถ้าเราจะพูด ในเชิงลักษณะของความเชื่อกับผล แต่ว่าเรามาพูดในเรื่อง การสืบไสยศาสตร์กับการสืบเพราะฉะนั้นเวลาสืบเราก็จะสืบจาก ส่วนพิธีกรรมหรือส่วนที่เขาลงมือทำดังจะเห็นว่าอ้าวเราคิดว่าเขาเอาเส้นผมไปพวกนี้ไสยศาสตร์เขาก็จะมีความเชื่อใช่ไหมคะถ้าเอาเด็กอายุเท่านี้เท่านี้วันเดือนปีเกิดนี้แล้ว เอาผมเอาน้ำผึ้งอะไรแบบนี้แน่นอนมันต้องไปเอามาลงมือทำนั่นคือเทียบเท่ากับ part ของการทดลองทำนั่นเองนะคะในส่วนของวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีการลงมือทำมันมีเหตุเกิดขึ้นมันมีอะไรเกิดขึ้นจริงอย่างเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นเข้าใจง่ายๆนะคะบางคนก็ไปถกเถียงกันอยู่นะเหล็กไหลมีจริงไหมจริงไม่จริงไม่ทราบค่ะ นะคะ นั่นมันคืออยู่ในแค่หมวดความเชื่อแต่พอเรามาเป็นคดีไสยศาสตร์ คดีที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับความเชื่อในไสยศาสตร์ เราสามารถใช้วิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ได้ ร้อย อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์นะคะ อย่างเช่น เวลาลงมือการกระทำก็เหมือนกับ อาชญากรรมทั่วไป นะคะ ระยะเวลาเอ่ยสภาพภูมิอากาศฝนตกโน่นนี่นั่นนี่คือปัจจัยแปรเปลี่ยนนะคะ โอเค วันนี้โซเฟลาก็ ให้นะคะหลักการนะคะให้แยกออกเป็นเซตเป็นส่วน ทุกๆคนจะได้เข้าใจนะคะ ไม่ต้องไป สับสน เราจะได้เข้าใจว่า เอ๊ะทำไมเรื่องไสยศาสตร์เอามาควบคู่กับการสืบได้ไหม ได้ค่ะ เพราะว่า คดีไสยศาสตร์ มันสามารถใช้วิทยาศาสตร์ได้แน่นอน วันนี้โซเฟลาก็ขอฝากนะคะ ความรู้นะคะ แล้วก็หลักการเทคนิคอะไรแบบนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ จากที่โซเฟลาได้ร่ำเรียนมานะคะ ทุกๆอย่าง ที่มันเป็นอาจจะไม่ใช่ความจริงอย่างที่คุณเห็นเสมอนะคะ วันนี้โซเฟลาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โซเฟลาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ